วันนี้เราจะมาผัดฟักทองใส่ไข่นะคะทุกคน อันนี้ก็เป็นต้นหอมใบโหระพาพริกนะคะ เราก็จะมีกระเทียมมีไข่นะคะ มารับชมกันเลยจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ วันนี้เราจะนำเสนอเมนู ผัดฟักทองนะคะ ผัดฟักทองค่ะ เราก็จะใส่น้ำมัน เราก็จะมีกระเทียมนะคะ กระเทียมเจียวค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ เราจะมาผัดฟักทองนะคะ เป็นเมนูง่ายๆนะคะ ฟักทอง ฟักทอง ฟักทองบักอึ เราก็จะเจียว ผัดกระเทียมให้หอมนะคะ ผัดกระเทียมให้หอม เราก็เตรียมไข่ไว้แล้วนะ สามลูกนะ กระทะเงินล้านนะเนี่ย กระทะมีใหม่อยู่นะ แต่ไม่ได้ใช้ ใช้ไอ้นี่ให้มันคุ้มก่อน เราก็จะมาผัดกระเทียมให้หอมนะคะ กระเทียมเราเริ่มหอมแล้วเราก็จะใส่ไข่ค่ะ ใส่ไข่ลงไปนะ ใส่ไข่ลงไป ใส่ไข่ลงไป เอาเปลือกไข่ไว้ก่อน เราก็จะใส่ไข่นะคะ มาผัดไข่ให้อร่อยอร่อยนะคะ ใส่ไข่สามฟองเลย ไม่ต้องใส่หมูนะคะ เมนูนี้ชอบกินไข่ ผัดไข่ใส่ฟักทองนะคะทุกท่าน เราก็จะมาทำไข่ให้มันเป็นก้อน เป็นก้อนแบบนี้ก่อน เมนูง่ายๆ แต่รับรองว่าอร่อยนะจ๊ะ ฟักทอง ฟักทองผัด เดี๋ยวเราเข้ามาใส่เครื่องปรุงทีหลังนะคะ ไข่ของเราก็เริ่มสุกแล้ว ทำยีๆให้มันเป็นชิ้นๆหน่อยเนาะ ไม่ใช่ว่าไปคนให้มันเละเนาะ ยีๆให้มันเป็นชิ้นๆหน่อย มันจะน่ากินเนาะ อันนี้กระเทียม เราก็จะใส่ฟักทองของเราไปเลย ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ไปเลย ผัดฟักทอง เดี๋ยวเราค่อยมาใส่เครื่องปรุงกันนะจ๊ะ เติมน้ำลงไปค่ะ เติมน้ำลงไป เติมน้ำลงไปค่ะ ให้ฟักทองมันสุกเนาะ ให้ฟักทองมันสุกนะจ๊ะ ใส่ลงไปอีกเนาะ เดี๋ยวเราก็หาฝาปิดนะคะทุกท่าน หาฝาปิดจ้า เราก็จะหาฝาปิดนะจ๊ะ เราก็จะหาฝาปิดไว้ก่อน เราก็จะใช้ฝาซึ้งนี่แหละปิดไว้ก่อนนะปิดไว้ก่อนจ้ะทุกคนปิดไว้ก่อน เดี๋ยวเราก็มาดูอีกทีนะคะ ฟักทองของเราก็เดือดได้ที่แล้วนะคะเรามาปรุงเครื่องกันเลยค่ะ เราก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยนะคะทุกท่าน ใส่น้ำตาลค่ะใส่น้ำตาลนะจ๊ะ แล้วก็รสดีนะรสดีหมูนี่ขาดไม่ได้เลยนะรสดีเนี่ย รสดีนี่คือขาดไม่ได้นะคะอย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวเค็ม เดี๋ยวเค็มค่ะรสดี ตามด้วยน้ำมันหอยนะน้ำมันหอย เราก็ขาดไม่ได้ก็คือน้ำมันหอยนะคะ ชูรสของเรานะคะชูรสอายิโนโมโตะ ใส่ลงไปนะคะชูรส น้ำปลาเล็กน้อย ใส่อย่างละหน่อยนะคะแล้วก็ ใส่ฝาเขียวน้อยเพิ่มความหอม เราก็จะมาผัดกันเลยนะคะมาผัดกันเลยค่ะ ผัดกันเลย น้ำตาลเราก็ใส่แล้วนะ ผัดฟักทอง ฟักทองของเราก็เริ่มเปื่อยเริ่มสุกแล้วนะจ๊ะเราก็จะมาผัดนะคะ เมนูผัดฟักทองเดี๋ยวเราก็จะมาใส่ผักทีหลังนะจ๊ะ ฟักทองของเราก็สุกแล้ว เดี๋ยวขอช้อนหน่อยนะจ๊ะชิมหน่อยค่ะชิมรสชาติ ชิมรสชาตินะคะ อร่อยแล้วพอแล้ว กินกับข้าวสวยร้อนๆเราจะไม่ทำเค็มนะ เพราะว่าถ้าเค็มแล้วมันจะแก้ยากนะ เราทำรสชาติพอดีนะ เราก็จะมาใส่นี่เลยทุกคนนี่ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกพริกขี้หนูซอย ใบโหระพานะจ๊ะใบโหระพา ตามด้วยต้นหอมของเรานะจ๊ะต้นหอมขาดไม่ได้นะผัดฟักทองเนี่ยต้องใส่ต้นหอมนะจ๊ะ ใบโหระพาด้วยนะจ๊ะทุกคน เพิ่มรสชาติ ผัดฟักทองนี้ต้องใส่ใบโหระพานะจ๊ะ มันถึงจะเข้มข้นมันถึงจะหอมอร่อย ถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่พริก ถ้าใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกไปหน่อยนึงเพิ่มความหอมอร่อยนะจ๊ะ ผัดฟักทองของเราก็ได้ที่แล้ว สีเหลืองสวยงาม เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีจ้า เสร็จแล้ว สุกพอดีเลยนะคะ ฟักทองผัดของยายไก่ค่ะ น่ากินน่ากินนะคะทุกคนมากินด้วยกันจ้า สวัสดีค่ะ